ประวัติ จอนนี่มือปราบอินดี้ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี วัยเด็กฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ จึงวิ่งไล่เตะลูกหนังตามความฝันจนติดทีมเยาวชนจังหวัด ก่อนเข้ากรุงมาเป็นเด็กวัด เล่นฟุตบอลไปด้วยพร้อมเรียนหนังสือไปด้วย จนฝีเท้าเข้าตาแมวมอง ได้เป็นนักเตะเยาวชนสโมสรองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตก็มาถึง เมื่อสอบได้เป็นนักเรียนพลตำรวจ รับราชการครั้งแรกที่สน.คันนายาว เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทำงานเป็นนักสืบอยู่ในพื้นที่บกนสองกว่า สิบสาม ปี พิชิตคดีสำคัญหลายคดี จนกระทั่งผู้ใหญ่เห็นฝีไม้ลายมือ ก็ชวนมาอยู่ที่กองปราบ ที่กองปราบเขาเริ่มสร้างชื่ออยู่เบื้องหลังคดีมากมาย ให้นายแถลงข่าว งานแฝงตัวหาข่าวเป็นงานถนัดของเขา ทั้งปลอมตัวเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่ ขายไส้กรอก คนงานก่อสร้าง เสียสวนยาง บางคดียอมติดคุก เพื่อไปหาข่าวในเรือนจำ ส่งคนร้ายเข้าคุกจำนวนมาก จนได้รับรางวัลตำรวจสืบสวนดีเด่นอีกด้วย คดีที่สร้างชื่อเสียงให้เขาคดีแรกคือ คดีจับสาวประเภทสองมอมยา ลักทรัพย์และหลอกลวงหนุ่มญี่ปุ่นนับร้อยคน สูญเงินรวมกว่าร้อยล้านบาท คดีนี้เขาปลอมตัวเป็นสาวประเภทสอง แฝงตัวหาข่าว จนนำไปสู่การจับกุมคนร้าย ที่ทำเอาชายญี่ปุ่นผวากันทั้งประเทศ วันแถลงข่าวเขามาในมาดผมยาว แต่งตัวคล้ายสาวประเภทสอง เดินควบคุมตัวผู้ต้องหาผ่านกล้องทีวีหลายสำนัก จนสื่อพากันงงว่าไหนตำรวจไหนผู้ต้องหา ด้วยบุคลิกแตกต่างจากตำรวจทั่วไป เขาจึงกลายเป็นที่สนใจของสื่อและชาวบ้าน จากนั้นก็ถูกเชิญไปออกทีวีหลายรายการจนมีชื่อเสียงโด่งดังชั่วข้ามคืน ต่อมาจอนนี่มือปราบได้เปิดเพจจอนนี่ตะลุยกรุง และช่อง YouTube เผยแพร่คดีที่ตัวเองจับกุมและไลฟ์สไตล์บ้านบ้านติดดิน จนมีผู้ชื่นชอบติดตามนับล้านคน หลังย้ายไปสังกัดกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี เขาได้มุ่งทำธุรกิจเสริมทั้งค่ายดนตรี ฟาร์มไก่ชน คาเฟ่ ร้านอาหาร และรีสอร์ท ดูเหมือนว่าชีวิตจะลงตัวทั้งอาชีพตำรวจและธุรกิจนอกเวลาราชการ แต่แล้วเมื่อปี สองพันห้ ร้อยหกสิบหก จอนนี่ได้โพสต์ขอลาออกจากราชการ เมื่อเรื่องเข้าหูพลตำรวจโทไกรบุญสวดส่ง ผู้ช่วยผบ.ตำรวจยศและตำแหน่งในขณะนั้น จึงได้แต่งตั้งให้เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมทั้งขอร้องไม่ให้ลาออกและรับปากจะคอยหนุนหลังช่วยเหลือให้เอง ปีถัดมาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขณะนั้นซึ่งเป็นเจ้านายเก่าสมัยอยู่คอมมานโดกองปราบปรามด้วยกัน มีคำสั่งให้จอนนี่เป็นคณะทำงานโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย แต่แล้วเจ้าตัวก็ได้ขอลาออกเป็นครั้งที่สองโดยโพสต์ว่า ผมตัดสินใจด้วยสติใช้เวลาไตร่ตรองมาเกือบสิบปี ตั้งแต่ตัวเองโด่งดังมา เมื่อเวลามาถึงอีกหนึ่งเกมของชีวิตของผมหัวโขนที่ผมสวมใส่เกมของชีวิตอีกบทหนึ่ง มันถึงเวลาต้องยุติลงด้วยเหตุผลในใจที่มีอยู่มากมาย ขอขอบคุณกำลังใจอย่างล้นหลาม ผมยังเหลือเวลาอีกหนึ่งปี ความเป็นตำรวจของผมจะสิ้นสุดลง